สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในรูปแบบของการพรีวิวแกะกล่องอีกครั้งนะฮะ ตามมาติดสำหรับ vivo นะครับ ตัวนี้เป็น Y30 หรือ Y30 นะฮะ ก็เป็นยุคสมัยของเขาเรียกว่าช่วงนี้ก็ต้องแบบ พวกเด็กนะฮะ วัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยวัยนักศึกษาเนี่ยมีการความจำเป็นในการใช้ smartphone มากขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการใช้งานออนไลน์การทำงานต่างๆเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันต่างๆนี่สอดรับกับชีวิตมากนะฮะ ทุกวันนี้เด็กนะครับหรือ นักเรียนสักประมาณอายุม.ต้นหรือประถมนะฮะลามถึงประถมเนี่ยนะประถมม.ต้นม.ปลายเนี่ยมีความจำเป็นในการใช้ smartphone ในเชิงของการใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับซีรีส์ Y ก็ออกแบบมาในเพื่อกลุ่มนี้แหละโดยเฉพาะเลยนะครับเด็กนักเรียนวัยรุ่นวัยทำงานเริ่มต้นประมาณนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการทำพรีวิวแกะกล่องเจ้า Y50 นะฮะรุ่นพี่ Y30 ไปแล้วนะครับทาง vivo มองว่ามันต้องมีเด็ดกว่า Y50 เลยย่อสเปคลงมาแล้วก็ราคาถูกลงนะฮะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปแกะกล่องคลิป พรีวิว Y50 ก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ฝากกดตาม AppDisqus ไว้ด้วยนะฮะ ได้เจอกันในทุกๆคลิปนะฮะสำหรับ vivo Y30 นะฮะ vivo นะต้องวอลเวนนะฮะ ก็ vivo Y30 นะฮะมาพร้อมแรม 4 GB และ ROM 128 GB นะครับ จะเห็นว่าเป็น smartphone ระดับประมาณ New Entry หรือ เพียงพอใช้ต่อการใช้งานนะฮะ 4 GB นี่คือแตะในมาตรฐานที่ควรจะมีนะครับ ต่ำกว่านี้มันจะหนืดเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะแบตเตอรี่แน่นอนครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ เน้นให้ถูกจุดนะฮะ สเปคอาจจะแบบไม่ได้แรงสำหรับโอ้โหการเล่นเกมลื่นปื๊ดปาแต่เด็กแต่ไม่เล่นเกมหรือใช้งานในด้านบันเทิงได้แน่นอนนะครับ รวมถึงการแชทคนจะเอาไปใช้โซเชียลหรือรับชมคลิปออนไลน์เรียนออนไลน์แบบนี้มันเพียงพอแบตเตอรี่จึงต้องเยอะนะฮะเพราะว่าต้องอยู่กับเราได้นานๆนะครับแบตตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์ครับมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ครับ 6.47 นิ้วนะครับก็เป็นหน้าจอแบบป้องกันสายตาด้วยนะเป็น Eye Protection Screen นะครับก็ลดการเมื่อยล้าของสายตานะครับเจาะรูบนหน้าจอวางกล้องหน้าแบบนี้นะครับกล้องหลังมี AI ครับสำหรับการใช้งานง่ายๆหยิบเครื่องขึ้นมาก็ถ่ายรูปได้เลยให้ AI ช่วยประมวลผลครับมาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัวเลยนะฮะเดี๋ยวมาดู ตัวเครื่องข้างในกันดีกว่าสำหรับ vivo Y30 ตัวนี้ครับ ตัวเครื่องที่เราได้มาทดสอบใช้งานตัวนี้เป็นสีขาวนะฮะแต่เป็นสีขาวที่ชื่อว่า Moonstone White นะฮะ หรือสีขาว หินดวงจันทร์นั่นเองฮะหินดวงจันทร์สีใสสีสันเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวนี้สีมันต้องมีพิเศษนะไม่ใช่แค่ขาวหรือน้ำเงินนะฮะมันต้องมีความเขาเรียกว่าที่มาที่ไปนะครับแนวคิดการออกแบบได้มาจากสิ่งใดนะอันนี้ก็คงจะได้มาจาก สีขาวของดวงจันทร์นะ Moonstone นะครับเดี๋ยวมาดูสีขาว Moonstone กันนะฮะสำหรับ Y30 โอเค นี่ครับ พระจันทร์อยู่ในมือผมแล้วนะฮะสีขาว Moonstone มันออกโทนฟ้านิดๆนะ ก็ดูนวลๆนะครับ ก็เป็นสีสันที่ดูวัยรุ่นหน่อยนะครับ สีออกฟ้า ผมว่าผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะ สีสันมันเด่นนี่ครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็ให้กล้องหลังมา 4 ตัวนะครับ 13 ล้านพิกเซลเป็นกล้องหลักนะครับ แล้วก็กล้อง wide angle 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ macro กับ portrait 2 ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับ ส่วนกล้องหน้านี่ครับ เป็นหน้าจอแบบUltra O Screen นะฮะ หรือหน้าจอเจาะรูขนาดจิ๋วๆของ vivo นะฮะ จะเห็นว่าเขาเจาะรูกล้องหน้านิดเดียวเองนะฮะ สำหรับการวางกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซลไว้ให้เราด้วยนะฮะสำหรับการเซลฟี่ vivo Y30 นะฮะ ก็เป็น smartphone ราคาประหยัดนะฮะสำหรับวัยรุ่นที่ก็คงยังรองรับ Wi-Fi 5.0G อยู่นะครับ ไม่ใช่ตัดฟังก์ชันทิ้งออกไปนะครับ ก็จอใหญ่ดีนะฮะ รองรับการสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนนิ้วมือด้านหลังนะครับ ตัวนี้แต่เอานะครับ ก็สแกนนิ้วมือด้านหลังก็ดีนะฮะ มันสแกนได้ไวนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องแน่นอนครับ ก็มีเคสใส่ซิลิโคนมาให้นะครับสำหรับเฉพาะรุ่นแล้วก็ตัว แบตเตอรี่นะฮะ ตัวชาร์จแบตนะครับ ก็จะเป็นตัวชาร์จแบบ 2A นะครับ เอามาให้นี่ฮะ5โวลต์ 2A แล้วก็สายชาร์จ USB Type C ครับ Y50 และ Y30 จะไม่มีหูฟังมาให้นะ เพราะเป็น smartphone ราคาค่อนข้างที่จะทำราคามาได้ประหยัดมากนะครับ ก็ฝากกันไว้นะฮะสำหรับรุ่นนี้เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาครับ สำหรับความแตกต่างของเจ้า Y30 กับตัว Y50 ที่เป็นรุ่นพี่นะฮะก็จะตัวนี้หน้าจอเล็กลงมานิดนึงนะฮะ Y50 หน้าจอ 6.53 นิ้วนะ ส่วนเจ้าตัวนี้หน้าจอ 6.47 นิ้วนะครับ ลงมานิดเดียวแหละไม่ทันสังเกตนะครับ แต่ตัวเครื่องก็ไม่ใหญ่มากนะฮะ6 นิ้วกว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ที่ชาร์จเป็น USB Type C นะฮะ พร้อมพอร์ตหูฟังแล้วก็ลำโพงนะครับ ที่สแกนลายมืออยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ให้แรมเป็นรุ่นแรม4 GB แล้วก็รอม 128 GB เพียงพอติดตั้งแอปพลิเคชันครับหน่วยประมวลผลนะครับใช้ MTK 6765 นะครับ ก็สามารถใช้งานทั่วไปได้เล่นเกมพอได้นะครับ ตัวนี้เล่นเกมหนักๆ ภาพแบบเป็นความละเอียดภาพมัน HD Plus ใช่ไหมเล่นเกมที่เป็นพวกกราฟิกระดับ HD สูงๆ อาจจะมีช้าบ้างนะฮะ ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมลื่นๆสักเท่าไหร่ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานต่างๆ ที่ไม่ใช่เกมหนักๆนะฮะ การเรียนออนไลน์ การดูคลิป การ แชท การคุยโทรศัพท์ การอ่านหนังสือ การดูการ์ตูน การอะไรแล้วแต่นะฮะ ที่ไม่ได้ใช้การประมวลผลแบบหนักหน่วงนะครับ เจ้าตัวนี้เพียงพอแล้วก็แบตเตอรี่อึดนะครับ สแกนมือด้านหลังนะฮะ ส่วนราคาแล้ววันวางจำหน่าย เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพราะว่าวันนี้เจ้านี้ยังไม่เปิดตัวนะ วันที่เราแกะกล่องนะ เดี๋ยวเราใส่ราคากับรายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปพรีวิว vivo Y30 นะ smartphone ราคาประหยัดจอยักษ์แบตอึดนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้ ฝากกดไลค์และกด sub กันด้วยนะ1ไลค์1 sub ก็เป็นกำลังใจให้เรามหาศาลครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ
Keep it cool.
เออเออดีๆมองซ้ายด้านซ้ายเออ เอาใหม่เอาใหม่มองซ้าย ไม่ต้องก้มมาก